เฮ้ย วันนี้เรามาเข้าค่ายรด.นะครับ <laughs> ลุยป่านะฮะ ดูจากต้นไม้แล้วนี่ธรรมชาติมากมายตอนนี้ผมหลงแถวครับผม ตอนนี้ผมไม่ได้ ไปเดินร่วมคณะกับเพื่อนๆนะฮะตอนนี้เราหลงทางกันอยู่ มีเสียงอะไรวะเนี่ย โอเคตอนนี้เราไม่สามารถวิ่งได้นะฮะ ผมไปขโมยปืนจากค่ายรด.มาครับนี่ครับเป็นไงโอ้โหสีทองด้วยฮะ <laughs> ยังรอเลยนะฮะ โอเค จัดว่าเด็ดพอสมควร เดี๋ยวผมจะถือกล้องต่อ อันนี้คือชาวบ้านนะครับผม ชาวบ้านที่กำลังจะมายิงผม <laughs> โอ้ ผมเป็นรด.ฝึกหัดครับยิงปืนไม่เป็นนะฮะ <laughs> ยิงมั่วเลย มั่วจริงๆ ผมเป็นคนชอบขโมยของจากคนตายนะครับอ่ะมีคนมาแล้ว โอ้ผมยิงปืนไม่เป็นนะฮะ <laughs> แล้วผมก็มีปอกกึมด้วย แล้วผมก็โกรถเอื้อ แล้วผมก็เป็นนักผลิตยานะครับ แล้วก็จะมีคนมายิงผมด้วย sniper นะฮะ <laughs> นี่กูเล่นอะไรวะเนี่ยมาต่อเลยดีกว่าผมเป็นนักพลแม่นปืนของสไนฮะ ตายแบบแป๊บเดียวก็ตายเลยครับ แล้วผมก็เจอหมาครับ <laughs> โอ้ย กูจะได้เดินรอดออย่างมี ความสงบบ้างไหม โอเคฮะอันนี้ก็เป็นอาหารอันโอชะของเรา แต่เราจะไม่แล่เนื้อมันนะครับ โอเค อันนี้คือ เพื่อนเราไปแล้วไม่ยิงด้วยนะฮะ อันนี้คือคนที่มายิงเราเมื่อกี้นะครับซึ่งผมได้เอาปืนแบบอะไรนะเม็ดถั่วนะเม็ดถั่วยิงใส่จริงๆไม่ใช่กระสุนหรอกมันเป็นเสียงแก๊ปปืนแก๊ป <laughs> มันเป็นปืนแก๊ปนะฮะโอเคเรากลับสู่โหมดของ อันนี้ต่อ ผมมารอดอนะฮะ <laughs> ยังไม่จบอีกเนี่ยอันนี้คือหอครับผม แล้วก็จะมีนกมาแดกเรานะเออ <laughs> โอ้ ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงมาร์กอะไรแล้วนะครับผม ผมเอากล้องแคนนอนมาจาก มีใครตะโกนวะ <laughs> เดี๋ยว โอเค ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าป่านะครับเพื่อจะไป หาของปรากฏว่าผมเจอบ้านนะฮะ มีหมาวิ่งด้วย ผมจะเป็นต้องถือปืนในการวิ่งนะครับถ้าไม่ถือปืนวิ่งหรือไม่ถืออะไรตอนวิ่งนี่มันจะตายนะ <laughs> มันจะตายนะมันอึดอัดมากมายอันนี้ผมไม่สามารถที่จะขึ้นไปกด E ค้างได้นะครับผมรอดอนนี่กด E ได้นะฮะ <laughs> เรียนวิชากด E มา นี่รอขึ้นไปกดได้นะผม เป็น skill ส่วนตัวนะฮะ โอเค ผมมาถึงตรงนี้แล้วก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ หวังว่าการเข้าค่ายรด.ครั้งนี้จะมีความสนุก โอเค ผมไปนอนแล้ว อ้าว <laughs> โอ้โห นี่มันภาพอะไรเนี่ย ฟันโผล่
My DJ, yo, get on the case. Rinse it, rinse out, get down. Who's in the mic with the wickedest sound? Wickedest sound.